โอ้เดี๋ยว จะไปลุยแร่ข้างล่างใช่ไหมเนี่ย ต้องทำที่ขุดนะฮะ เดี๋ยว ที่ขุดนี้ก็จะพังแล้ว อันเดียวน่าจะพอ โอเค เดี๋ยวเผาอะไรวะเนี่ยอ๋อเนื้อ เนื้อหมู อืม Craft อยู่ไหนฟะนี่ โอเคเอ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  ไปถือดาบอะนี่จะมืดเลย เดี๋ยวผมปรับเสียงแป๊บนึง เสียงมันปกติแล้วนี่นะลืมไป เออจะมืดพอดี ลงแบงล่างผมไม่เป็นไรหรอก ลงลง อืมอืม คราวที่แล้วตอนแรกขุดไว้อยู่ มีเสียงน้ำด้วย เนี่ยเป็นเหมือง อุ้ย จะตายไหมเนี่ย จะจามอ่ะ เอ้ยจาม เอ้ย ใครบ่นเลยวะเนี่ย เคลงละ โคด โคดโคดโคดมันมันมีเสียง skeleton เสียงตัวอะไรเดิน เฮ้ย แมงมุมอยู่บนหัว ตอนแรกเห็นเหมือน creeper อย่างเยอะเลยโอ้โห ถูผมมาข้างขวาตรงนี้เลย เหมือนเห็น creeper นะตอนแรกถ้าจำไม่ผิด เออถ้าไปทางน้ำ น่ากลัวดีแท้ เดี๋ยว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  อ่าฮะ ปิดทางน้ำก่อน โอเค ไปทีละทางอะ ขุดขุดขุด อย่ามีตัวอะไรโหลดลงมาเนี่ย กลัว โอ้ได้เหล็กเยอะเลยเราจะทำชุดเกราะก่อน เครื่องมือก็ใช้หินไปก่อน เดี๋ยวเราเอาที่ขุดเงินไว้สักอันหนึ่งอะ โอ้ยไม่สบาย เดี๋ยวเพื่อเจอเพชรจะได้ขุดโอ้โห โอ้โห โอ้เอ้ย ไม่มีลูก อ้ายบึ้มมาแล้วตัวแรกครับ อ้าย โอ้ Fire in the hole น่ากลัวครับน่ากลัว โอ้โหโอ้โหอะไรกันเยอะแยะวะเนี่ย จะปลอดภัยไหมเนี่ย โอเคไม่มีนะ อือหือ เออน้ำอะยันไว้มันขึ้นยาก หุย กัดฟันครับวิ่งอุ้ยชิบหายแล้ว โอ้โอ้โหยิงยิง สเกลยิงครับผม เฮ้ย Enderman อย่ามา อุ้ยชิบหาย Enderman ตาย game over เลยเนี่ย Enderman เอ้ยอย่า อย่านะอย่า ขอร้องล่ะไม่งั้นจบเลย อืมเสียว creeper มันอยู่ข้างหูมาก โอ้เจอหีบเจอหีบ โอ้นั่นไง ไปไกลๆหีบกูบุ้ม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  บุ้ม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 โอ้ เอ้าจะวางหินทำไมวะบ้องมาแล้วตู เหมือน Enderman อยู่บนหัววะอุ้ย แม่ง warp กันเห็นเห็นเลย lapis เหล็กโคโอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย Enderman Enderman ใจร่มๆครับ เราไม่ต้องการมาทำร้ายคุณนะเรามาดี เราไม่ได้มาลบหลู่นะครับผม โอ้ย โอ้ย ค่อยๆโดทีละ ทีละน้อยน้อยน้อยอ๋อ โอ้ข้างล่าง แปะทำไมวะเรา ไม่ไปเลยเดี๋ยวโอเค โอ้โห โอเคโค จากที่มีแร่เพียงหยิบมือนี่ก็ มีเยอะเลย อืมโคโค อ๋อทางน้ำเฮ้ย ทางน้ำไหนวะเนี่ย โอ้เจอหีบอันนะ โอ้ โห แหมไม่มีอะไรเว้ย มีแต่ข้างล่างนะ จะจำทางขึ้นบ้านได้ไหมเนี่ย ไม่มีอะไรหล่นลงมานะปุ๊แบบ Enderman จ้าเอ๋ไม่เอา โอเค ได้เหล็กมาเต็มเลยเดี๋ยวเอาเหล็กไว้ตรงนี้ โอ้โหสามสิบอัน โอ้เหล็กเหล็กเหล็กโอ้ ฮะ เฮ้ยโอ้ยตกใจ ข้างหลังไม่มีนะฮะ โอเคโดรางรางรถไฟ ถึงตีหีบกลับบ้านก็ดี แง่ กลับทางไหนเนี่ยโอ้เหล็กเหล็ก เอ้าโอ้ลืมไปอ๋อปล่อยมันปล่อยมันเราไม่เสี่ยง ไม่อยากลงไปอันนี้แหละ เฮ้ย อ๋อทาง Enderman อยู่มุมนั้น โด เอ้ยมาได้ไงวะไอ้ห่า แม่งเป็น Slender เลย โหเสียงข้างหลังว่าไปแล้วตอนนี้ ม็อบแม่งเกิด อ่าฮะพลังงานอยู่หลังม่านดินนี้ โหโห อย่าเดินเพ่นพ่านนะไอ้ creeper เจ้าจงเป็นเด็กดีเข้าใจไหม เจ้าจะได้อายุยืน เสี่ยวมาข้างหลังมากเลยอ๋อทางน้ำอ๋อน้ำตรงนั้นที่เราไปเจอโอ้โห น้ำไหลมา มีทางรถไฟเดี๋ยวค่อยมาต่อทางนี้ครับเปลี่ยนแปะไฟเยอะๆจะได้จำได้ โอเคขุดโดแร่แถวนี้พังๆเตรียมตัวขึ้นบ้านไอ้จะทางไหนว่าจะจำได้เนี่ย เฮ้ยเสียง อยู่บนหัว โอ้ ฟาก แม่งอยู่บนหัว เออ โอเคกลับบ้านเดี๋ยวเหมือนเห็นทางรถไฟนะ ทางไหนวะ อุ้ยเชี่ย Enderman โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ทางนั้นเราปิดโอเคทางนั้นกลับมาบ้าน ขอทะเลนลึกไปอีกหน่อย เหมือนทางเดินไปไหนเนี่ย อ๋อ มันเชื้อเชิญดีจริงๆ หุย โอ้แมงมุมถ้ำ สปาแมงมุมถ้ำครับ ปิดไว้ ปิดไว้ ไม่ต้อนรับ ปิด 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 โอ้โห เลวีน นี่หรือเลวีน ฉันเจอเลวีน เคตั้งแคมป์ได้ ได้ดีกับ อะไรเนี่ย โอ้โห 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 ได้ดีกับ อะไรอะ จะบอกว่าอะไรดี ได้ดีกับแร่มาก โอเค ปิดไว้อย่างงี้ อ่าฮะ โอเค ค่อยไว้มาโด เราต้องกลับบ้านก่อนนะ มันไม่น่าปลอดภัย อือหือ เต็มสองหูเลย แมงมุมถ้ำ สเกล อุ้ย ซอมบี้ มันมันใกล้จังวะ สะดุ้งเฮือก โอ้โห อุด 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 <laughs> อืม ทางนั้นเราไม่ไป ทางขึ้นบ้านอยู่ตรงไหนนะ เดี๋ยว รู้สึกว่าเราจะ drop ตัวมาแถวแถว แถวบนไหน บนเนี้ย เออ บนนี้ นั่นไง รูบ้าน ลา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  ลาลาลา cobblestone พอดี เดี๋ยวโอเค ขึ้นมาครับ อู้ ได้เหล็กมาสามสองอัน ได้ coal อีก โอ้โห เหล็กแบบเผาแล้ว อู้ lapis ขนมปัง โอ้ อู้ ล่ำซ้ำแล้วเรา ไปเผาแล้ว craft ชุดได้แล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไม่มันขึ้นลำบากจัง อือฮึ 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 เช้าพอดี โอ้ perfect เผา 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 ทำไมเราไม่เอาอันนี้เผาก่อนนะ เอาอันนี้เผาก่อนก็ได้ หกอัน ทำอะไรก่อนได้เนี่ย ทำหมวกก่อนแล้วกัน เอาไว้ใส่ ใจหมวก กิ๊ก อื้อ <laughs> เรามีกางเกงแล้ว เก็บ lapis ไว้ เก็บ lapis เอาไว้กับไม้ ไม้เยอะมาก นี่เก็บไว้เพื่อใช้ กล่องนี่ อาหาร ลูกขนูไม่มีอ่ะเนี่ย อืม โห ไปไหน ไป เดี๋ยวเอาไม้ไว้ในตัวเดี๋ยว เฮ้ย มันไม้ทำ มันไม้นี่นี่หนา ไม้น้ำตาลช็อกโกแลต อ่า เราจะใช้ไม้ธรรมดาสร้างบ้าน งั้นไปตัดไม้ธรรมดาเดี๋ยว เอ้ย ทำเสา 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 เอามาค้าบันได โอเค เอาไม้มา กู้ กู้ไม้ก่อน อืม เยอะ เยอะ ทำสติ๊กครับ เฮ้ย จะคราฟอันนี้ที่ไหนแล้วไอ้เบื้อกเอ้ย คราฟผิดเลย จะคราฟบันไดลิง ไปคราฟรั้วเฉย เมาครับ อันหนึ่ง โอเค ได้มาวันนี้พอน่าจะพอละ ไอ อืม ติดไฟ โอเค ห้าอัน ทำเสาหน้าบ้าน โอ้ ข้าว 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 ไม่ ไม่ ไม่ใช่บ้าน แคมป์ครับ จะตายแล้ววะ <laughs> ไม่ใช่ทำแล้วทะเลนตกลงมาตาย โดดลงน้ำดีไหม ไม่ถึงครับ เฮ้ย ไอ้ โอ้ย เกือบตาย โอเค แล้วเราจะไม่ขึ้นไปทะเลนอีก อ้าว บันไดหมด โอเค อุ้ย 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 มีตายนะ ไม่ตายนะ ถ้าหล่นเนี่ย โอเค กิน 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 ข้าวโตแล้ว นี่ โต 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 โอเค ให้มาสี่เม็ด อ่าฮะ พอดี ไม่ให้เผื่อเลยล่ะ ขี้งกจัง เฮ้ย โอ้ อันนี้เผื่อเยอะ โอ้ ใจดีนะเนี่ย อืม อ้อย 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 โอ้ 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 มาตัดไม้ด้วย อืม น่าจะเห็นในระยะไกลนะ มันเสาสูงๆ แล้วก็เป็นไฟข้างบน เผื่อหลงทิศหลงทาง ตอนมืดจะได้กลับบ้านถูก โอ้โอย อืม หน้ารูดดินเลย ไปครับ โอ้ย ตัดไม้ผมจำได้ตรงนั้นมัน มันเป็นพื้นที่ไม้ปกติ ผมชอบอยู่ในป่า ป่าปกตินะ ป่าพวกหิมะ พวกป่าสูงไม่ค่อยชอบ ป่าแต่ป่าสูงนั้นผมเริ่มจะชอบอะ ไอ้จังเกิลนะ เดี๋ยวก่อนไม่แน่ เฮ้ย อ๋อหมู ฮึม นึกว่าคิปเปอร์ อุ้ย อุ้ย เจ็บ ไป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  มันเป็นพื้นที่โล่งนะแถวนี้ พื้นที่โล่งเขาต้นไม้เลยน้อย โอ้ยตรงนี้มีลาวาผมจำได้ครับ มันไงปุ๊บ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  ชอบเขียวขจี ต้นไม้นี้เยอะๆผมตัดไป มีไม้ขาวกับไม้นี้ผสมกัน เจ๋ง อย่างนั้นแหละ เขาเรียกว่าป่า ต้นใหญ่ขี้เกียจตัด <laughs> เดี๋ยวเพาะพันธุ์เอาแถวนี้เลยอ่ะ เอ้ยแถวบ้านเราดีกว่า แถวแคมป์ดิ ไม่ใช่บ้านแคมป์ มันเป็นแคมป์ มันมีที่ไปต่อไหมเนะหรือว่ามันแค่สุดแค่ปลายเกาะ หรือที่นี่มันเป็นเกาะจริงๆนะเหรอ no มันเขี้ยว นี่ อะ โอเค เก็บมา มันเขี้ยวหมูมันน่ารักเกิน โอ้ ต้นไม้ใหญ่ โอ้ โอ้ อ๋อ เราเราไปตัดคราวที่แล้วเรานอนนะ มันยังร่วงไม่หมดดี อืม มันเขี้ยวหมูมันน่ารักว่ะ หมูน้อยน่ารัก โอเค เราต้องไปแถวนั้นกัน เผื่อสปริงมัน drop ต้นอ่อน อื้อหือ ทางยากเย็นแสนเข็ญ เราไม่ฆ่าน้องหมูน้อยละ จากน่ารักกลายเป็นสงสารละ <laughs> มันเริ่มน้อย โอเค น่าจะมีแอปเปิลนั่นเนี่ยดอกอันนี้มา แอปเปิลมันเอ้ย อีพีอะไรวะ นี่ตรงนี้ตอนที่ผมมาเอาขนแกะ โอ้ เราต้องไปสำรวจให้มัน generate ขอให้มัน generate เป็น ไม่ใช่เกาะ โอ้ ไม้แบบนั้น ไม้ป่าน้ำเน่า กินกินกิน เออ ทะเลหมดเลย สงสัยได้ล่องทะเลกันแน่เลย อืม ไปตัดป่าน้ำเน่าก็ได้ ป่าน้ำเน่าก็เป็นไม้ปกติเหมือนกันนะ แต่แต่แค่ไม่มีไม้สีขาว เสียงซอมบี้ มาได้ไง โอเค หนึ่งต้น ในรูนี้แน่เลย นั่นไง มีเพลงร้อง ใช่ครับ ตรงนี้ แน่นอนครับ คุณริวสิงอยู่ ตัดมันเข้าไป เราจะได้ไปวางแผน วางแปลนบ้าน แล้วก็ค่อยๆไปสร้างบ้าน แต่เราต้องย้ายแคมป์ก่อนนะสิ แคมป์นี้เราจะต้องเราทิ้งไปเพราะไม่อยากอยู่แถวนี้ แถวนี้มันเป็นหิมะนะ ฉันเรื่องมาก เดี๋ยว โอเค อุ้ย เอ้ย อะไรวะ อ๋อ เกาะนั้น โอ้ อิฐ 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 ดินเหนียว ดินเหนียว ให้อิฐ เอาไปเผาทำอิฐได้ เขาเรียกว่าเคลนะจ๊ะ เยอะเลยเนี่ย ป่า ป่าน้ำเน่าอะ มีเต็มเลย น้ำ ดินเหนียว ไม่ใช่น้ำเหนียว ดินเหนียว อิฐแดงน่ะ ไปใช้บ้าน สร้างบ้านสวยดี ยังไม่เก็บ ยังไม่เก็บ เยอะมาก เดี๋ยว โอเค ลงมาเก็บ บุ๋ม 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 โอ้ ฉันกั้นหายใจระดับแชมป์โอลิมปิกนะ ยังอายน่ะ อ่า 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 เออ สดชื่น เป็นกระปะอยู่ที่นี่แหละ โอเค โห เยอะเอาการ นะ เสียงอะไร โอเค โอ้ โอ้ วัด อ๋อ รูปกติ มันทำให้ผลระแวงนะ เล่นโหมด hardcore ตายเมื่อไหร่คือจบเลย หมด หมดกันน่ะ ตัดไม้ มันจะมืดยังเนี่ย อยากทำนาฬิกามาก ไม่มี redstone ดินเหนียว ดินเหนียว โห เยอะมากเลยเนี่ย โอเค วันนี้ได้ไม้ดินเหนียวมา ไม้อาจจะน้อยหน่อย ดินเหนียวอาจจะเยอะกว่า เราต้องการโคแบบสุดๆแล้วตอนนี้ เอามาเผานะ เจ้าดินเหนียว โอเค เราต้องวิ่งกลับบ้านแล้วล่ะ เพราะบ้านเราห่างจากไกลมากเหมือนกัน ไม่เห็นไฟนั่นหรอฮะ